อยู่บ้านตัวเองเนี่ยมึงลองคิดดูโอ้ย นั่งอยู่สัก10 นาทีพอก่อนพรุ่งนี้ก่อน อยู่เรื่อยแหละซึ่งหลวงตาก็มีแนวคิดอย่างนี้เช่นเดียวกันเมื่อก่อนหลวงตาเนี่ยถึงท่านขั้นทำออฟฟิศเลยนะไม่ให้มีเสียงอยู่บ้านเนี่ย คิดว่าจะปฏิบัติอยู่ในบ้าน เพราะว่า เวลาเราไปอยู่วัดเราก็เริ่มไม่พอใจพระตัวหลวงตาเองนี่แหละ คิดว่าไม่เอาแล้วไปอยู่บ้านดีกว่าอย่างเงี้ย นะ ส่วนมากก็จะไป ทำออฟฟิศอยู่บ้านเลย เก็บเสียงเลยแต่พอไปอยู่จริงๆอ่ะมันไม่ได้ผลหรอกเดี๋ยวคนนั้นมาเรียกเดี๋ยวคนนี้มาชวนเดี๋ยวคนนี้มาเคาะอยู่เรื่อยเดี๋ยวลูกเดี๋ยวหลานเดี๋ยวเพื่อนเดี๋ยวภรรยา โอ้ยที่นี่ทุกข์หนอที่นี่วุ่นวายหนออีกแล้วล่ะ ก็เลยมาสำนึกรำลึกถึงระลึกถึงคำสอนพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าว่านั้นถ้ำนั้นเงื้อมผานั้นป่ารก